แม่ชีอ้าว
อันนี้ถือไว้นะคะ พูดบอกชื่อนามสกุลดังๆค่ะ
เจ้าค่ะ ปทุมเชียงเลี่ยงกูลเจ้าค่ะ
แม่ชีปทุม
เจ้าค่ะ
เชียงเลี่ยงกุล
เชียงเลี่ยงกูลเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
บวชมากี่ปีแล้ว
5 ปีปีนี้เจ้าค่ะ
5 ปี
5 ปีค่ะ
อ้าวได้บวชแม่ชีมา5 ปีแล้ว วันนี้จะมาถามเรื่อง
พ่อที่เสียไปแล้วเจ้าค่ะ
คุณพ่อที่เสียไปแล้วคุณพ่อชื่ออะไร
นายสง่าเชียงเลี่ยงกูลเจ้าค่ะ
สง่า
สง่าเชียงเลี่ยงกุล
กูลค่ะกูล
สง่าตายตอนอายุเท่าไหร่
อายุ75เจ้าค่ะ
75ค่ะ
75 ปี ตายไปกี่ปีแล้ว
32 ปีเจ้าค่ะ
ตาย
32 ปีค่ะหลวงพ่อ
32 ปีนายสง่าตายด้วยโรคอะไร
ถุงลมป่องพองเจ้าค่ะ
ถุงลมโป่
ถุง
พอง
งพองค่ะ
ลม โป่งพอง
เจ้าค่ะ
ค่ะ
สูบบุหรี่หรือเปล่า
สูบเจ้าค่ะ
นายสง่าสูบบุหรี่ ท่านเทวดา นายสง่าตายไป32 ปีแล้ว ตายตอนอายุ75เป็นโรคในปอด หายใจไม่ได้ ตอนนี้อยู่ที่ใดแล้ว
ชื่อสง่าใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายในโลกอะไรกันเล่าหนอ
ถุงลมโป่งพองสูบบุหรี่มาก
ตายตอนอายุเท่าไหร่แล
75 ปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
32 ปี
ก่อนเป็นมนุษย์หนาทำบุญบ้างไหมแล
ไม่ได้ทำเจ้าค่ะ
นายสง่าไม่เข้าวัดเลยใช่ไหม
ไม่เข้าเลยเจ้าค่ะ
ไม่สนใจวัดเลย
ทำอาชีพอะไรเอ่ย
รับจ้างเจ้าค่ะ
รับจ้าง
เจ้าค่ะรับจ้างทั่วไปรับจ้าง
ทำอะไรจ้า
รับจ้าง
ทั่วไป
ทั่วไปอะค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
อุทัยธานีเจ้าค่ะ
อุทัยธานีค่ะ
กินเหล้าบ้างไหมหนา
กินเจ้าค่ะตอนหลังนี้
นายสง่าทานเหล้าสูบบุหรี่ เป็นประจำใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เป็นประจำ
คงไม่ต่างจากตรงไหนหรอกท่านเอ๋ยหาไม่ยากเลยหรอกนั่นนะ หากชีวิตวนเวียนอยู่ตรงนี้คราในนรกโลกานั่นแหละเอ๋ย
บัดนี้นายสง่ากำลังไปดื่มน้ำกระทะทองแดงใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
นี่น้ำกระทะทองแดงนายสง่า
ต้องเวียนว่ายตายเกิดเลยตลอดหนาตายเกิดตายเกิดดับนั่นแหละค่ะอยู่ในนรกหนากระทะทองแดง ข้าไม่เอามาดีกว่านะท่าน หรือท่านนั้นจะเอาไหมเล่าหนา
ไม่ต้องมาก็ได้แต่ให้ เดี๋ยวก่อนจะให้ชาวบ้านดูรูปประกอบ รูปลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหม
ยังโหยหวนทรมานควรครางครา
โปรดดู
เจ็บปวดหนาเนื้อตัวไปหมดแลถูกล้อมละลายสิ้นไปหมดตายเกิดดับอีกทีนั่นแหละนะพอเกิดมาก็โดนกรอกอีกละคราตายทันทีหนาก็เกิดอีกนั่นแหละซ้ำซากอยู่อย่างนั้นวนเวียนเอ่ยยังตายเลยตายเกิดอย่างนั้นแหละทรมานไม่มีวันสิ้นสุดแท้นี่แหละเนาะกำแท้มนุษย์เอ่ย
มีทั้ง ต้มอยู่ในกระทะรวม และก็ กอกเดียวก็มีใช่ไหม
ใจจะขาดใจจะขาดตลอดเอ่ย ทรมานเลยแสบเนื้อแสบตัวหนอ
นี่
เจ็บปวดรวดร้าวเหมือนโดนย่างกรอดคอเนื้อหนังมังสาหนอละลายทันที เจ็บปวดเอ้ยปวดแสบปวดร้อนนี่ หาที่ไปไม่ได้แล้วสิหนู เจ็บปวดเมื่อไรจะสิ้นสุดพอ โอ้ย
นี่เขาเรียกว่า ยามมีชีวิต ไม่สนใจว่าลูกเต้าเมีย จะทรมานขนาดไหน ขอให้มีความสุขของตนเอง ในที่สุดตายไปแล้ว ก็ไม่พ้นลูกเมีย
เกลียดแล้วเกลียดแล้ว
เดี๋ยวลูกจะทำบุญไปให้เจ้าค่ะ
เขียนตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เกลียดแล้ว
อ้าวจะได้รับรู้กันว่า คนที่จะเดือดร้อนตามมาก็คือลูกเมียที่ยังไม่ตาย เราจะต้องมาหาทางแก้ไขกันอีก แทนที่จะทำดีตั้งแต่ต้น อ้าว ท่าน เทวดาจะปล่อยให้สง่านั่งแบบนี้หรือ สง่านั่งก็ คงจะทำอะไรไม่ได้ ท่านเทวดาเอาคืนไป อยู่ ขุมเดิมก่อน จะได้รีบตกลงกันอ้าวสง่าไปได้ ลูกมาแล้ว ท่านเทวดา ลูกก็บวชให้แล้วตั้ง5 ปีจะให้ทำอะไรได้บ้างที่จะปลดเปลื้องช่วยเหลือได้บ้าง
บวชอีกหน่อยนะท่านเอ๋ยเอาบุญเลยส่งขึ้นมาเถิดหนาอีก30
สาธุเจ้าค่ะ
วันนั่นแหละครับปลดเปลื้องหนาให้หลุดพ้นตรงนั้นแน่
ใช่ค่ะ
สง่ากินแต่เหล้า สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านหรือเปล่า
ไม่สร้างเจ้าค่ะ
กินของตัวเอง
ใช่ค่ะ
กินเงียบๆ
เจ้าค่ะ
นอกจากศีลข้อ5แล้วศีลข้ออื่นผิดอีกก็เปล่า
ไม่มีนะคะ
อยู่บ้านกินที่บ้าน
ที่อยู่กับพ่อ ค่ะ
จะเห็นหน้าทุกวัน
ค่ะ พ่อเสียกับ
ก็
โยมเองเจ้าค่ะ
ท่านเทวดา30วันและอะไรและต้องทำอะไรต่อ
สังฆทานน่ะท่านเอ๋ยน้ำมากเลยนมด้วยนั่นแหละนะ
ได้เจ้าค่ะ
ต้องการน้ำเย็นๆนั่นแหละค่ะชโลมกายใจหนานั่นแหละเอ๋ย
พออยู่ในนรกนี่ไฟนรกเผาร้อน แห้งเหือด เอาน้ำกี่แพ็คดี5แพ็ค10แพ็คดี
10 แพ็คนะท่านเอ๋ย
น้ำ 10 แพ็ค
นมเลยอีกเป็นลังนั่นแหละหนอชุดขาวให้หน่อยนั่นแหละพอเทียนด้วยหนอเป็นคู่ใหญ่นั่นแหละเอ๋ย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ้าวจัดได้ไหมแม่ชี
ได้ค่ะ
ปล่อยสัตว์ไหม
ปล่อยแหละท่านเอ๋ยปล่อยปลาเลยนั่นแหละหนอสัก50 ตัวหน่อยละพอทรมานหนอนั่นแหละเอ๋ย
ปลา50สังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน1 ชุดก็ได้ท่าน
เสื้อผ้าเอาเปล่า
เอาชุดขาวไงท่านหนอ 2 ชุดก็ได้พอ
ชุดขาวค่ะ ชุดขาวสองชุดค่ะ
6ชุดชุดขาว6ชุด
ชุดขาวสองชุดค่ะ
2ชุด
ค่ะ
ได้ป่ะแม่ชี
ได้เจ้าค่ะ
แม่ชีทำให้แม่ชีก็บวชอยู่แล้วเดี๋ยวกลับไปก็ตั้งใจอุทิศให้เขา
เจ้าค่ะ
คนเดียวใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย30 วันเลยนั่นแหละหนอเอาบุญให้แต่พ่อนั่นแหละพอให้ขึ้นมาก่อนหนอนั่นแหละเอ๋ย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แม่ชีก็อยู่ไทยเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลานี้
ตอนนี้มาอยู่นครสวรรค์นะคะ ไพศาลีอะค่ะ
นครสวรรค์
ค่ะ
อ้าว จบเรื่องพ่อ เอาใครอีก
เขาซื้อเรื่องแม่เจ้าค่ะ แม่ก็เสียไปแล้ว
เรื่องคุณแม่ค่ะ
เรื่องคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไร
ประเทืองเชียงเรื่องกูลค่ะ
ประเทืองเชียงเลี่ยงกรุงค่ะ
กูล
ตายตอนอายุเท่าไหร่
75ค่ะ
75เหมือนกัน
ค่ะ
ตายไปกี่ปี
33 ปีค่ะ
33 ปีค่ะ
ใช่ไหม 33 ปี
75 33 ปี ประเทือง นางประเทือง ตายไปแล้ว33 ปีท่านเทวดา ตายตอนอายุ75เป็นโรคอะไรตาย
แม่เป็นหัวใจอะค่ะ ถุง
หัวใจ
หัวใจล้มเหลวอะค่ะ หมอบอกหัวใจล้มเหลวเจ้าค่ะ
ล้มเหลว ยังอยู่ดีมี ภพภูมิอะไรบ้าง
ชื่อประเทืองใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายด้วยโรคอะไรหนอ
หัวใจล้มเหลว
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
33 ปี
ตายตอนอายุเท่าไหร่แล
75 ปี
75
ตอนเป็นมนุษย์นั่นประเทืองนั้นสร้างบุญบ้างไหมแล
ก็เข้าวัดอยู่ค่ะ
ทำอาชีพอะไรเอ่ย
ช่วย ค้าขายอะ แบบทำรับ
ขายอะไรกันเล่าหนอ
แม่ขายก๋วยเตี๋ยวอะเจ้าค่ะ
แม่ขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ปากจัดไหมแม่เจ้า
ก็มีค่ะ
เห็นเป็นหมาน่ะท่านเอ๋ย
มีบ้าง
ด่าคนเลยใช่ไหมหนอด่าเก่งไหมเล่าพอพูดเรื่องจริงหนาข้าเห็นเป็นหมานั่นเอ๋ย
อืม
แม่ปากจัดหรือเปล่า
แม่ค้าท่านเอ๋ยใครว่าของกูไม่อร่อยเลยมึงตายเลยมึงไปให้ปล่อยเลยมากินกูอีกเนาะ
ใช่
ปากหมาปากเหรอใครไม่อยากกินอย่ามาหน้าไหนของกูนั้นใช้กินได้ดีใครไม่มาก็อย่ามาไปที่ที่ของกูดีที่สุดนะไอ้ข้างบ้านมึงด่ากันหรือไรเสียงดังหนวกหูไหวมึงหมดนะพวกมึงนั่นหนึ่ง
กับพวกอา
แม่ปากไม่อยู่ใช่ไหม
กับพวกอาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะแต่ก๋วยเตี๋ยวแม่ขายดีค่ะมีคนบอกว่าใช่
อร่อยเพราะฉะนั้นก็เลยยิ่งแบบว่าใครมาหยามไม่ได้บอกว่าแม่อร่อยเลย ตายไปข้างหนึ่ง เป็นว่าปากไม่ดีถ้าผิดใจก็ พูดไม่เกรงใจใครใช่ไหม
ประมาณนั้นเจ้าค่ะ
นี่ขอเตือนนั่นไซให้เห็นมนุษย์เซนนั่นแหละนะอย่าคิดว่าตัวเองเสียงดังนั่นแหละค่ะด่าใครหนาแล้วก็กลัวกันหมดแลหลังความตายภพชาตินะท่านเอ๋ยอาจเป็นหมาเลยนั่นแหละนะเพราะเห่าเก่งกัดเก่งนั่นแหละค่ะนี่แหละนะเตือนมนุษย์ไว้ก่อนแล
ประเภทพูดเก่งพูดดังพูดให้คนเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนกับมีเขี้ยวเหมือนกับมีฟันกัดเข้าทั่วไปเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอย่าคิดเลยว่าเก่งนั่นแหละนะด่าได้ทุกคนไม่สบตานี่แหละนะตายไปเป็นเช่นนี้แล
กลายเป็นเห่าเป็นหมาไปเลยตามนี้
เจ้าค่ะ
อ้าว จะช่วยแม่ยังไงได้บ้างให้หยุดจากการเป็นหมา
ช่วยเขาเถิดหนาให้หลุดจากตรงนั้นคราเป็นหมาหนอสิ้นดีนั่นแหละเอ๋ยเป็นคนดีกว่าท่านอย่างน้อยบุญนั้นยังมีบ้าง30 วันนั่นแหละเอ๋ย
30 วันค่ะ
โอเคเปล่า
ค่ะ
เขาใจดีแต่ปากหมาใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นหมาไปเลย อ้าว เอาอะไรบ้างท่านเทวดา
เอาบุญกุศลแหละท่านเอ๋ยไถ่บาปเลยนั่นแหละหนาให้ลูกเอาเงินชำระหนี้สงฆ์ให้หน่อยค่ะนั่นแหละหนาสักพันนั่นแหละเอ๋ย
ได้เจ้าค่ะ
หนี้สงฆ์ 1,000 บาท และเอาอะไรอีกปล่อยสัตว์ไหม
ปล่อยสัตว์แหละท่านเอ๋ยปล่อยเต่าเลยสักหน่อยนั่นแหละหนาเต่ามันปากพูดไม่ได้นั่นแหละค่ะให้เต่าหนาสัก5 ตัวแลหอยขม5 โลหน่อยนะท่านหอยขมนั้นก็ไม่ด่าใครหรอกนะอยู่เฉยๆนิ่งๆนั่นแหละค่ะอย่างนี้นะเอาบุญให้หน่อยเอ๋ย
อย่างนี้ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยกบเพราะกบส่งเสียงใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยให้กบเลยไม่ต้องปล่อยหรอกนะเดี๋ยวอ้าปากส่งเสียงรบกวนค่ะนั่นแหละนะเดี๋ยวตายไปเป็นกบอีกแล้ว
ตกลงสรรพสัตว์แค่นี้ใช่ไหม
ยังไม่ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ยังมีเพิ่ม
จะมีอีกอย่างเลยนั่นแหละนะให้เขานำบุญนั่นแหละคราหนังสือสวดมนต์หนาให้หน่อยแล
หนังสือสวดมนต์
ชุดขาว2 ชุดนะท่านหนาดอกบัวด้วยหนา1 กำคาอยากถวายพระองค์สมเด็จพระสัมมาเอ๋ย
ใช่ ตั้งใจแล้ว สั่งให้เขามาพรุ่งนี้แล้วค่ะ
ชุดขาว
สองชุด
หนังสือสวดมนต์
หนังสือสวดมนต์ค่ะ แล้วก็ดอกบัวหนึ่งกำค่ะ
ดอกบัวหนึ่งกำ
ค่ะ
นางประเทืองจะเข้าวัดแล้วไม่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วอ้าว ตามนี้ อาหารเอาไหมมีไหม
อาหารสุดใช้ได้นะท่านอะไรกันก็ได้นั่นแหละนะหรือลูกมีจิตศรัทธาก๋วยเตี๋ยวหนาก็ได้อยากกินเอ่ย
ไปถวายก๋วยเตี๋ยวให้พระในวัดกิน แม่ชีอยู่วัดมีพระกี่รูป
4ค่ะตอนนี้
เอาไปถวายได้ไหม
ก็ได้แหละท่านเอ๋ย
ก๋วยเตี๋ยวที่แม่เคยทำสไตล์นั้นน่ะ <laughs> เข้าใจป่ะ
เข้าใจเจ้าค่ะ
เอาไปให้พระท่านฉันตามนี้
เจ้าค่ะ
แต่จะอร่อยเหมือนฉันหรือเปล่าเลย
แต่ต
ไอ้โม้อีกแล้ว <laughs> ประเทืองโม้อีกแล้ว
หน้าไหนไม่เหมือนของฉันน่ะ
ถ้า ประเทืองเขาเป็นมือหนึ่งเขาไม่ยอมใครใช่ไหม
ใช่
เรื่องรสชาตินี่เขาต้อง
ใช่ค่ะทุกคนรู้จักหมดค่ะ
ของฉันถ้าท่านได้ชิมจะติดใจ
ตั้งแต่ชามละบาทเจ้าค่ะทุกคนรู้หมดค่ะ
แหม เหรอ
ค่ะ
เรียกว่าเป็น ไอเป็นก๋วยเตี๋ยวดังประจำเมืองเลยเปล่า
รู้จักกันหมดนะไม่แน่ใจ
เรียกว่าคนในอุทัยต้องรู้จักกันหมด
ใช่ค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
แสดงอย่างนั้นเขาก็ถือว่าเขาก็มีความภาคภูมิใจใช่ไหมใครใครมาก็ต้องสั่ง
ในตำบลประมาณนี้เจ้าค่ะ
พูดง่ายต้องขอให้ เสิร์ฟให้กินตามนี้
เจ้าค่ะโตมาเพราะเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
ก๋วยเตี๋ยวแม่ประเทือง
ใช่เจ้าค่ะ
ยังมีร้านอยู่เปล่า
ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าแม่เสียไปแล้วประมาณนี้ก็ไม่มีใครสืบทอดตรงนี้
ไม่มีใครสืบทอด
เจ้าค่ะ
ตกลงไม่มีลูกหลานทำงานต่อแล้วใช่ไหม
มีน้องสะใภ้อะค่ะแต่เขาไม่รุ่งทางค้าขายใช่เจ้าค่ะ
เขาไม่สนใจ ประเทืองยังไม่ให้สูตรลับไป
เหมือนเขาไม่เชื่อมั่นค่ะน้องสะใภ้
เขาไม่ อ๋อเหรอ ตามนี้ใครมีบุญเดี๋ยวก็จะได้ไปเองถ้าลูกเต้าคนไหนอยากจะทำมาหากิน เขาเรียกอะไรวะสืบทอดอาชีพของประเทืองให้ไปทำบุญให้ประเทืองเยอะๆตามนี้ได้ไหมท่านเทวดา
ไม่ได้หรอกท่านเอ๋ยนางหวงของนางเลยนั่นแหละนะได้ทำเสียชื่อหมดเลยค่ะอุตส่าห์สะสมมาตั้งหลายสิบปี
อ๋อ ประเทืองเขาไม่มั่นใจใครเขาจะไม่ให้สูตรไม่ให้ทำต่อใช่ไหม
ไม่ให้ท่านเอ๋ย
เคยบอกให้น้องทำแล้วเขาไม่ทำเจ้าค่ะ
เขาก็ไม่ให้เต็มที่หรอก
ประมาณนี้
เขาก็ดูใช่ไหมว่าใครจะรับอะไรวะมรดกก๋วยเตี๋ยวสุดยอดฝีมือประเทืองอ้าวตามนี้ไปได้ ก็30 วันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณพ่อ30คุณแม่ 30
30 แม่ชีก็บวชอยู่ละ
ได้แล้วค่ะ
ตามนี้กลับไปทำบุญตามเนี่ยที่วัดของตัวเอง
เจ้าค่ะ
จบ <laughs>
เดี๋ยวถวายสังฆทานที่นี่ทั้งหมดค่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวขออยู่ถึงวันพฤหัสเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ๋อแม่ชีอยู่นี่เหรอ
ถึงวันพฤหัสค่ะ
ได้ ไปได้
เดี๋ยวจะถวายเจ้า แล้วขันนะคะหลวงพ่อ มีขันครู3ขัน
มีขันครู3 ขันค่ะหลวงพ่อ
หรือว่ามาทีหลังได้
อ้าวท่านเทวดาสมัยที่เป็นฆราวาสใช่ไหม
อยากทราบ ใช่เจ้าค่ะ
แม่ชีสมัยที่เป็นฆราวาสไปรับมา3ขันยังมีดวงวิญญาณอะไรอยู่หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ค่ะไม่มีขันของเสด็จพ่อร5เจ้าค่ะ
ขันอะไรกันเล่าแล
ร5แล้วอะไรอีก
ของปู่ฤาษีค่ะ
ของปู่ฤาษีค่ะ
ปู่ฤาษีชื่ออะไร
ไม่มีค่ะไม่ได้บอก
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรฤาษีกี่องค์
ฤาษีองค์เดียวเจ้าค่ะ
และอีกขันน่ะ
อีกขันหนึ่งของขันใบสีเจ้าค่ะ
ขันใบสี
ขันบายศรี
ค่ะใบสีค่ะ
ท่านเทวดาทั้ง3ขันนี้ยังมีวิญญาณอะไรอยู่หรือเปล่า
แต่
ไม่เห็นอะไรนะท่านเอ๋ย
สาธุแต่ก็บูชาอยู่
แม่ชีเลยวางเลยนั่นแหละหนาต่อไปไม่ต้องเอาขันอะไรหรอกค่ะวางลงไปเถิดหนานั่นแหละมีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยืนหยัดยืนยงนั่นแหละหนายึดไว้ในกายใจนั่นแหละค่ะให้มีสติหนาแค่นั้นพอ
สาธุ ไม่มีแล้ว
เลิกได้แล้วของขันของแม่ชีตามนี้
สาธุ สาธุ แต่ก็ไม่มีแล้วเจ้าค่ะมีแต่ขันใบสีอย่างเดียวที่บูชาอยู่ค่ะ
ไม่ต้องไปบูชาแล้วเราบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ขันแข็งอะไรอีก
ถึงว่าทำใบสีไม่ค่อยจะรู้
ตามนี้ เข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะ
ไปได้
ชอบทำใบสีเจ้าค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเดียวเราเป็นแม่ชีแล้วเราไม่ต้องไปนับถือใครทั้งสิ้น
สาธุเจ้าค่ะ
อ้าวท่านเทวดาตามนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
จบรายที่3